เจสันแวนดันมีทุกอย่าง ภรรยาที่สวยงามลูกสองคนและธุรกิจที่กำลังรุ่งเรือง ในเมืองอันเงียบสงบของวิลโล สปริง แต่เมื่อแครอลภรรยาของเขา ถูกพบเป็นศพในสภาพสุดโหดเหี้ยม ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป นักสืบโอลิเวีย เครน เริ่มขุดคุ้ยคดีและเปิดโปงความลับดำมืด เรื่องชู้สาวของเจสันกับศิลปินสาวผู้ทะเยอทะยาน รีเบคก้า แล ความสัมพันธ์ต้องห้ามที่ถูกซ่อนเร้นนำไปสู่แผนการอันน่าสะพรึงกลัว ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล ชีวิตที่เคยสมบูรณ์แบบกำลังกลายเป็นเงื่อนงำของการทรยศการหลอกลวงและฆาตกรรม เมืองวิลโลสปริงมองจากภายนอกแล้วสมบูรณ์แบบ ผู้คนที่นี่รู้จักแครอลแวนดันในฐานะภรรยาของเจสันแวนดันนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ พวกเขามีทุกสิ่ง ลูกสองคนบ้านที่อบอุ่นและชุมชนที่รักใคร่พวกเขา แครอลมักอุทิศเวลาช่วยเหลือโรงเรียนในท้องถิ่น ร่วมกิจกรรมในชุมชนและเป็นเจ้าภาพจัดงานครอบครัว ที่ใครๆต่างอิจฉา เธอเป็นภาพแทนของชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ทุกอย่างกำลังจะพังทลาย วันที่ สิบสอง ตุลาคม เช้าวันนั้นดูเหมือนปกติทุกอย่าง ใบไม้รอบเมืองเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง เป็นสัญญาณของฤดูใบไม้ร่วงที่ใกล้เข้ามา แครอลจูบลาลูกๆของเธอ ก่อนออกจากบ้านไปวิ่งออกกำลังกายในป่าหลังบ้าน เส้นทางที่เธอใช้เป็นประจำ แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้กลับมา เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แต่ไม่มีวี่แววของเธอ ความตื่นตระหนกเริ่มก่อตัว โทรศัพท์ของเจสันดังขึ้น เขากำลังทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ เสียงของเพื่อนบ้านดังมาอย่างร้อนรน แครอลหายไป เราหาเธอไม่เจอ เจสันรีบบึ่งกลับบ้านและโทรแจ้งตำรวจทันที เมืองวิลโล สปริง ซึ่งปกติแล้วแทบไม่มีอาชญากรรมร้ายแรง กลับต้องพบกับคดีลึกลับที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัว ตำรวจเริ่มออกค้นหา ทั่วบริเวณโดยรอบถูกปิดล้อม แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความน่าสะพรึงกลัวเท่านั้น แต่เมื่อค่ำคืนมาถึงก็ยังไม่มีวี่แววของแครอล นักสืบโอลิเวียเครนนักสืบที่มีประสบการณ์ เป็นที่รู้จักในเรื่องสัญชาตญาณอันเฉียบแหลม และสายตาที่มองเห็นรายละเอียดได้อย่างแม่นยำเธอถูกเรียกตัวมานำทีมสืบสวนในคดีนี้ ชั่วโมงแรกของคดีคนหายเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด โอลิเวียไม่รอช้าทีมของเธอออกค้นหาป่าโดยรอบเพื่อหาหลักฐานเกี่ยวกับแครอล แต่จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาถึงได้พบความจริงอันโหดร้าย ร่างของแคโรลถูกพบอยู่ในลานโล่งห่างจากเส้นทางวิ่งปกติของเธอไปหลายกิโลเมตร นอนคว่ำหน้ากับพื้นท่ามกลางใบไม้ที่ร่วงหล่นสภาพศพบ่งบอกชัดเจนว่าเธอถูกทำร้ายอย่างรุนแรงก่อนถูกทิ้งไว้ให้ตาย มันเป็นฉากที่โหดร้ายแต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ ความตั้งใจที่แฝงอยู่ในอากาศ ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ ไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่า มีใครพยายามขโมยทรัพย์สินของเธอโทรศัพท์ กระเป๋าสตางค์ เครื่องประดับทุกชิ้น ยังอยู่ครบนี่ไม่ใช่การปล้นแต่มันเป็นการฆาตกรรมโดยมีเหตุผลบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น เจสันแทบจะขาดใจเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ น้ำตาของเขาไหลอาบใบหน้าเสียงร้อง ถามหาคำตอบของเขาก้องไปทั่วป่าขณะที่เขายืนอยู่ข้างๆนักสืบเครนสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ แคโรลคือทุกอย่างของผม เขากล่าว ผมไม่อยากจะเชื่อว่าใครสักคนจะทำแบบนี้กับเธอได้ คำพูดของเขาดูจริงใจ แต่โอลิเวียกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เมื่อนักสืบเริ่มต่อจิ๊กซอว์ของเหตุการณ์สุดท้ายในชีวิตแคโรลพวกเขาพบว่าเธอมีพฤติกรรมแปลกไปในช่วงหลายวันก่อนเสียชีวิต เธอจ้างนักสืบเอกชนเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนจะหายตัวไป แต่เหตุผลของเธอคืออะไร โอลิเวียบันทึกเรื่องนี้ไว้ในใจนี่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขคดีถ้าแคโรลกำลังค้นหาความจริงอะไรบางอย่าง บางทีสิ่งที่เธอพบอาจเป็นสิ่งที่นำไปสู่ความตายของเธอเอง และยิ่งโอลิเวียขุดลึกลงไปในชีวิตแต่งงานที่สมบูรณ์แบบของเจสันคำถามก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ชายผู้เปี่ยมเสน่ห์และโศกเศร้ากับการจากไปของภรรยาอาจเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมนี้หรือเปล่า วิลโลสปริงเป็นเมืองที่ผู้คนภาคภูมิใจที่พวกเขารู้ทุกเรื่องของกันและกัน แต่ความจริงอันดำมืดอาจซ่อนอยู่ในเงามืดของเมืองนี้มานานแล้ว แต่การตายของแคโรลได้ทำลายภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบนั้นลง นักสืบโอลิเวียเครนรู้ทันทีว่าคดีนี้จะไม่มีอะไรที่ง่ายอย่างที่เห็น การสืบสวนคดีฆาตกรรมของแคโรลแวนเดอร์ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว เมื่อโอลิเวียเริ่มขุดลึกลงไปในชีวิตของทั้งคู่ เจสันแวนเดนแสดงตัวในฐานะสามีที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกแต่ท่าทีของเขากลับทำให้เกิดคำถามที่น่ากังวล เขาแจ้งตำรวจทันทีที่แคโรลหายตัวไปแต่ความสงบนิ่งของเขาระหว่างการค้นหาและแม้กระทั่งตอนพบศพของเธอ มันดูเหมือนถูกเตรียมการไว้แล้ว เมื่อโอลิเวียตรวจสอบรายงานเบื้องต้นเธอสังเกตเห็นว่าน้ำเสียงของเขาขาดความเร่งรีบ เหมือนกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยแต่กลับทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ ในฐานะส่วนหนึ่งของการสืบสวน โอลิเวียสั่งให้ตรวจค้นบ้านของครอบครัวแวนเดนอย่างละเอียด ภายในบ้านไม่มีอะไรผิดปกติแต่เอกสารส่วนตัวของแคโรลกลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป ในนั้นมีสัญญาจ้างนักสืบเอกชน แคโรลได้จ้างคนมาสืบสวนอะไรบางอย่างเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต นักสืบเอกชนคนนั้นชื่อเบน แอคเคอร์แมน และจากรายงานของเขาแคโรลสงสัยว่าสามีของเธอกำลังนอกใจ ความจริงข้อนี้เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แม้เพื่อนและครอบครัวของแคโรลจะยืนยันว่าเธอเป็นภรรยาที่รักและภักดีต่อสามีแต่หลักฐานที่พบกลับบอกเป็นในว่าชีวิตแต่งงานของเธออาจไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่ทุกคนคิด โอลิเวียรีบติดต่อไปหาเบนแอคเคอร์แมนเพื่อสอบถามเกี่ยวกับงานที่เขาทำให้แคโรล แคโรลกังวลเรื่องสามีของเธอมาหลายเดือนแล้ว เบนเล่า เจสันเริ่มเก็บตัวและมีความลับมากขึ้น เรื่อยๆแคโรลสังเกตเห็นสัญญาณของการนอกใจ โทรศัพท์แปลกๆ การหายตัวไปโดยไม่มีคำอธิบาย เบนพบข้อความชุดหนึ่งในโทรศัพท์ของเจสัน ข้อความที่ส่งถึงผู้หญิงชื่อรีเบคก้า แอร์ ชื่อที่แคโรลไม่เคยได้ยินมาก่อน เบนแอคเคอร์แมนเล่าว่า เขาแอบติดตามเจสันเป็นเวลาหลายสัปดาห์และสามารถรวบรวมหลักฐานได้มากพอจะยืนยันว่าแคโรลคิดถูก รายงานของเขาระบุว่าเจสันกับรีเบคก้ามีความสัมพันธ์กันมานานกว่าหกเดือน พวกเขานัดพบกันหลายครั้งตามสถานที่ลับตาคน แต่ที่น่ากังวลที่สุดคือ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนแคโรลเสียชีวิตความสัมพันธ์ของพวกเขาดูเหมือนจะจริงจังขึ้นเรื่อยๆ แคโรลตั้งใจจะเผชิญหน้ากับเจสัน เธอเตรียมหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้ว และนักสืบเอกชนเชื่อว่าเธอวางแผนจะขอหย่า หลักฐานชิ้นใหม่นี้ทำให้ทิศทางของคดีเปลี่ยนไป หรือว่า เจสันแวนเดนจะยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษาภาพลักษณ์ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเอาไว้นักสืบเครนยังไม่พร้อมที่จะสรุปอะไรเร็วเกินไป แต่เรื่องชู้สาวครั้งนี้มันให้แรงจูงใจที่เป็นไปได้ เห็นได้ชัดว่าความตึงเครียดในชีวิตแต่งงานของเจสันและแคโรลได้มาถึงจุดแตกหัก และตอนนี้เมื่อแคโรลตายไปแล้วเจสันก็มีสิทธิ์ได้รับทุกอย่าง ยิ่งโอลิเวียสืบเกี่ยวกับรีเบคก้าแอร์มากเท่าไหร่ ภาพที่ปรากฏก็ยิ่งน่ากังวลมากขึ้นเท่านั้น รีเบคก้าเป็นศิลปินดาวรุ่งในเมืองเป็นที่รู้จักในเรื่องความสวยและเสน่ห์ที่น่าหลงใหล ความสัมพันธ์ของเธอกับเจสัน มันเหมือนพายุที่รุนแรงเต็มไปด้วยการพบกันอย่างลับๆและช่วงเวลาที่ถูกขโมยไป แต่บทบาทที่แท้จริงของรีเบคก้าในเรื่องนี้คืออะไร เธอเป็นเพียงแค่ชู้รักหรือว่า เธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของแคโรล รีเบคก้าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เธอบอกกับนักสืบเครนว่าเธอไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับแผนของเจสันหรือความสงสัยของแคโรล แต่ท่าทางของเธอ มันนิ่งเกินไป สงบเกินกว่าคนที่เพิ่งถูกสอบปากคำในคดีฆาตกรรม และโอลิเวียสังเกตเห็นประกายบางอย่างในแววตาของเธอ มันเป็นความลังเลหรือว่าเธอกำลังซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ รีเบคก้ากำลังชักใยเจสันเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอยู่หรือเปล่า หรือว่า เธอรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับการตายของแคโรลแต่ไม่ยอมพูดออกมา ยิ่งโอลิเวียแกะรอยเงื่อนงำที่ยุ่งเหยิงนี้มากขึ้นเท่าไหร่ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆก็คือ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเจสันถูกสร้างขึ้นมาจากคำโกหก และตอนนี้ ความลับที่เขาพยายามฝังไว้กำลังเริ่มโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ การสืบสวนกำลังก้าวเข้าสู่ด้านมืด เรื่องชู้สาวของเจสันกับรีเบคก้า เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แต่มันยังไม่พอที่จะพิสูจน์ว่าเขามีส่วนในการฆาตกรรมของภรรยา โอลิเวียรู้ว่าเธอต้องการหลักฐานที่แน่นหนากว่านี้ เธอจึงหันไปตรวจสอบบัญชีการเงินของเจสัน และแล้ว เธอก็พบสิ่งที่น่าตกใจ ในช่วงสัปดาห์ก่อนที่แคโรลจะตาย มีการถอนเงินสดจำนวนมากจากบัญชีธุรกิจของเจสัน แต่เงินพวกนั้นมันไม่ได้ถูกใช้ไปกับธุรกิจของเขา มันถูกถอนออกเป็นเงินสดและโอนไปให้ใครบางคน แต่เป็นใคร เงินจำนวนนี้ไม่ได้ถูกใช้ไปแบบสุ่ม โอลิเวียรู้ทันทีว่า มันต้องมีจุดประสงค์บางอย่าง และเธอก็ต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร คำตอบถูกเปิดเผย เมื่อเธอพบว่าเงินเหล่านั้นถูกส่งไปให้ชายคนหนึ่ง แดริล แคชา แดริลเป็นอาชญากรท้องถิ่น มีประวัติอาชญากรรมมายาวนาน ลักเล็กขโมยน้อย ทำร้ายร่างกาย เคยติดคุกมาแล้วหลายครั้ง ชื่อของเขามักจะปรากฏขึ้นในแวดวงใต้ดินของวิลโลสปริง ทำไมเจสันถึงโอนเงินให้แดริล พวกเขารู้จักกันได้ยังไง และที่สำคัญที่สุด แดริล แคชเกี่ยวข้องกับการตายของแคโรลหรือเปล่า โอลิเวียรู้ว่าเธอกำลังเข้าใกล้คำตอบมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้ก็คือ เธอกำลังจะเปิดโปงความจริงที่อันตรายที่สุด นักสืบเครนกำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น หลังจากออกหมายจับได้สำเร็จ โอลิเวียตามรอยแดริลและนำตัวเขามาสอบสวน บรรยากาศในห้องสอบสวน ตึงเครียด แดริลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตั้งแต่แรก แต่เมื่อโอลิเวียโยนหลักฐานทางการเงินที่เชื่อมโยงเขากับเจสันลงบนโต๊ะ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที ค่อยๆ ทีละนิด แดริลเริ่มแตกร้าว เขาสารภาพว่า ใช่ เจสันจ้างเขาจริง แต่ไม่ได้ให้ฆ่าแคโรล แล้วเจสันให้เขาทำอะไร แดริลบอกว่าเจสันแค่ต้องการให้ขู่แคโรล ไม่ให้เธอพูดเรื่องชู้สาว บีบให้เธออยู่ในครอบครัวต่อไป เจสันกลัวว่าถ้าแคโรลไปจากเขา ภาพลักษณ์ชื่อเสียงทุกอย่างที่เขาสร้างมาจะพังลงหมด คืนที่เกิดเหตุ แดริลบอกว่าเขาแอบสะกดรอยแคโรลมาหลายวัน เพื่อหาช่วงเวลาที่เธออ่อนแอที่สุด คืนนั้น แคโรลออกไปวิ่งตามปกติ เธออยู่คนเดียวในป่า มันเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุด แดริลก้าวออกจากเงามืด เผชิญหน้ากับเธอ แคโรลตกใจกลัว แต่เธอไม่ยอมถอย เธอสู้กลับ เธอขู่ว่าจะไปแจ้งความกับตำรวจ สถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้น แดริลคุมสติไม่อยู่ แล้วมันก็เกิดขึ้น เขาฟาดเธอแรงๆเพียงครั้งเดียว แต่แคโรลล้มลงไปกับพื้น ไร้ชีวิต แดริลตัวแข็ง เขาไม่เคยคิดจะฆ่าเธอ แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว แล้วเขาทำอะไรน่าเหรอ เขาปล่อยเธอทิ้งไว้ตรงนั้น เดินจากไป ไม่แม้แต่จะมองกลับมา โอลิเวียรู้สึกเย็นเยือกไปทั้งร่าง ความเลือดเย็นของเรื่องนี้มันน่าสะพรึงกลัว แดริล เขาเป็นแค่มือสังหาร แต่ใครคือคนบงการตัวจริง คำตอบนั้นชัดเจนในใจเธอแล้ว เจสันแวนดัน เขาไปไกลแค่ไหนเพื่อปกป้องภาพลักษณ์และเงินทองของตัวเอง เขายอมจ่ายเงินจ้างคนไปขู่ภรรยาของตัวเอง และเมื่อทุกอย่างผิดพลาด เขาก็ปล่อยให้เธอตายโดยไม่รู้สึกอะไรเลย แต่โอลิเวียรู้ว่าคดีนี้ยังไม่จบ แดริลอาจเป็นคนที่ลงมือฆ่า แต่เขาทำตามคำสั่งของเจสัน และตอนนี้ เธอต้องทำให้เจสันได้รับโทษ คำโกหกของเขากำลังจะถูกเปิดโปง เจสันมีข้อแก้ตัวที่สมบูรณ์แบบ เขาอ้างว่า คืนที่แคโรลตายเขาทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ เขาอยู่ดึกมีพยานมีหลักฐาน แต่โอลิเวียไม่ยอมเชื่อง่ายๆ เธอรู้ว่าบางอย่างมันไม่ชอบมาพากล เธอสั่งให้ตรวจสอบคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ของเจสันอย่างละเอียด เพื่อหาหลักฐานที่อาจเชื่อมโยงเขากับการฆาตกรรมนี้ และสิ่งที่เธอพบทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัวโทรศัพท์ของเจสัน มันส่งสัญญาณไปยังเสาสัญญาณมือถือใกล้กับป่าที่พบศพแคโรล ก่อนที่เธอจะตายเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ทำไม เขาถึงไม่เคยพูดเรื่องนี้กับตำรวจ เขาโกหกอะไรไว้ เขาแค่อยู่ที่นั่นตอนที่แคโรลตาย หรือว่าเขามีส่วนร่วมมากกว่านั้น คดีนี้ไม่ใช่แค่การฆาตกรรมแบบสุ่ม มันเป็นแผนที่ถูกคิดมาอย่างดี เจสันแวนดัน ภายนอกเขาดูเหมือนสามีผู้โศกเศร้า แต่ภายใน เขาคือคนที่เต็มไปด้วยคำโกหก การควบคุม และความสิ้นหวัง โอลิเวียรู้ว่าเธอเข้าใกล้ความจริงเข้าไปทุกที แต่เธอยังขาดชิ้นส่วนสุดท้าย แล้วเธอก็เข้ามาในภาพ รีเบคก้า อะไร ตอนแรก เธอดูเหมือนแค่ชู้รักของเจสัน แต่เธอเป็นมากกว่านั้น เธอไม่ได้แค่เข้ามาทำลายชีวิตแต่งงานของเขา เธอบงการทุกอย่างตั้งแต่แรก โอลิเวียเริ่มมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น รีเบคก้าไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่หลงรักเจสัน เธอเป็นนักวางแผน เธอเป็นนักล่า และเธอต้องการทุกอย่าง เจสันอาจเป็นคนที่ตัดสินใจจ้างแดริลให้ขู่แครว แต่ใครเป็นคนที่กระซิบคำพูดเหล่านั้นเข้าหูของเขา โอลิเวียเจาะลึกเข้าไปในอีเมลหลักของรีเบคก้า เธอพบข้อความที่รีเบคก้าติดต่อกับบุคคลปริศนา ข้อความที่เหมือนกำลังวางหมากให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เธอไม่ได้แค่เป็นเมียน้อย เธอเป็นผู้เล่นตัวจริง และเธอไม่ได้หยุดอยู่แค่การฆาตกรรม หนึ่งในอีเมลที่โอลิเวียพบ มันทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งร่าง รีเบคก้าวางแผนจะรีดไถเจสันหลังจากแคโรลตาย แคโรลยังไม่ทันถูกฝัง แต่รีเบคก้ากำลังเตรียมตัวจะยึดเงินทั้งหมดของเขาแล้ว เธอไม่ได้แค่รักเจสัน เธอกำลังใช้เขาเป็นเครื่องมือ ใครกันแน่ที่ควบคุมเกมนี้ รีเบคก้าต้องการมากกว่าแค่ความรัก เธอไม่ได้ต้องการแค่เจสัน เธอต้องการทุกอย่างที่เขามี ชีวิตหรูหราเงินทอง และแคโรลคืออุปสรรคที่ขวางทางเธอ แผนแรกของเธอไม่ใช่การฆาตกรรม แต่เป็นการกำจัดแคโรลโดยไม่ต้องเปื้อนเลือด เธอเป็นคนเสนอให้เจสันจ้างแดริล เธอรู้ดีว่า ถ้าใช้ความกลัวกดดันแคโรล เธอจะยอมถอยและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ต้องการ แต่เธอคิดผิด แดริลลงมือหนักเกินไป ความรุนแรงของเขาทำให้แคโรลตาย รีเบคก้าไม่ได้ลงมือฆ่าแคโรลเอง แต่เธอเป็นคนวางแผนฆ่า เมื่อโอลิเวียเผชิญหน้ากับรีเบคก้า เธอไม่ใช่หญิงสาวผู้ไร้เดียงสาอีกต่อไป เธอเริ่มปกป้องตัวเอง เธอเริ่มโกหก เธอสารภาพว่าเธอรักเจสัน แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่เคยคิดให้เรื่องนี้ไปไกลถึงขั้นฆาตกรรม แต่โอลิเวียไม่เชื่อ รีเบคก้าคือตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เจสันอาจเป็นคนตัดสินใจแต่รีเบคก้าเป็นคนผลักดันเขาให้ทำ เขาคิดว่าเขากำลังควบคุมทุกอย่าง แต่ความจริงคือ เขาถูกควบคุมมาตลอด เขาเป็นเหยื่อของเธอ เหมือนกับที่แคโรลเคยเป็น โอลิเวียรู้ว่า เธอเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นทุกที แต่แล้วเธอก็พบหลักฐานชิ้นสุดท้าย สายโทรศัพท์ลับ รีเบคก้าติดต่อกับใครบางคน เธอกำลังวางแผนใส่ร้ายเจสัน เธอไม่ได้ต้องการแค่เงินของเขา เธอจะกำจัดเขาเหมือนที่เธอกำจัดแคโรล ใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อรีเบคก้าตระหนักได้ว่า ถ้าการสืบสวนคดีฆาตกรรมชี้ไปที่เจสัน เธอสามารถใช้ความโกลาหลนี้ กดดันให้เขายอมทำตามที่เธอต้องการได้ เธอวางแผนให้ตัวเองเล่นอยู่ทั้งสองฝ่ายเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอจะเป็นฝ่ายชนะ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยคดีกับเจสันและรีเบคก้าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเจสันอาจเป็นคนที่จ้างแดริลแต่รีเบคก้าต่างหากที่เป็นผู้วางแผนเธอใช้ทั้งสองคนเป็นเครื่องมือในเกมของตัวเอง แม้ว่าการสืบสวนยังไม่จบแต่นักสืบโอลิเวียเครนก็เข้าใกล้ความจริงทุกทีหลักฐานแต่ละชิ้นที่ถูกค้นพบเผยให้เห็นว่าการหักหลังนี้ลึกซึ้งเพียงใดและพวกเขาทั้งสองยอมทำได้ถึงขนาดไหนเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ช่วงสุดท้ายของการสืบสวนมาพร้อมกับความรู้สึกหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อหลักฐานต่อเจสันและรีเบคก้าสะสมมากขึ้น นักสืบโอลิเวียรู้ว่าคดีนี้จะต้องใช้เวลายาวนานซับซ้อนและเต็มไปด้วยความพลิกผัน การฆาตกรรมที่โหดร้ายของแคโรลแวนดอนได้ทำลายความสงบของเมืองวิลโลสปริงและความจริงที่ปรากฏมันดำมืดยิ่งกว่าที่ใครคาดคิด คดีนี้เปิดเผยถึงความลึกของการหลอกลวงการบงการและการทรยศที่ซ่อนอยู่ภายใต้ภาพลักษณ์ของครอบครัวที่ดูสมบูรณ์แบบ เจสันแวนดอนเคยถูกมองว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ตอนนี้เขากลายเป็นตัวแทนของอาชญากรรมที่ถูกวางแผนอย่างรอบคอบ เขาเป็นคนจ้างแดริลแคทให้ข่มขู่ภรรยาของตัวเอง แต่รีเบคก้าอแลต่างหากที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เธอเป็นคนบงการใช้ทุกคนเป็นเบี้ยในเกมของเธอ ทั้งเรื่องชู้สาว การควบคุม ด้านการเงิน และแผนสมรู้ร่วมคิดทุกอย่างถูกออกแบบมา โดยไม่สนใจผลที่ตามมาแม้แต่น้อย แคโรลเป็นแค่หมากตัวหนึ่งผู้หญิงที่ต้องจบชีวิตลงอย่างโหดร้าย เพราะความโลภและความเห็นแก่ตัวของพวกเขา การพิจารณาคดีของเจสันกลายเป็นเรื่องที่สังคมจับตามอง เขาเดินเข้าสู่ศาลด้วยสีหน้าว่างเปล่า ชายที่เคยมั่นใจในตัวเองตอนนี้เหลือเพียงคนที่กำลังสูญเสียทุกอย่าง หลักฐานที่มีต่อตัวเขา มันมากเกินกว่าที่จะปฏิเสธ เมื่ออัยการนำเสนอคดีทุกอย่างเริ่มชัดเจน เงินก้อนใหญ่ที่ถูกถอนออกจากบัญชี การที่เขาจ้างแดริล และหลักฐานที่พบในโทรศัพท์ของเขา ทุกสิ่งชี้ไปที่ความผิดของเจสัน ถึงแม้หลักฐานจะกดดันมากขึ้นทุกทีทีมทนายของเจสันก็ยังยืนกรานในจุดยืนเดิม เขาไม่ได้ตั้งใจให้แคโรลตาย แต่การพิจารณาคดีของรีเบคก้ามันน่ากลัวยิ่งกว่า เจสันอาจตกเป็นเหยื่อของความต้องการและความอ่อนแอของตัวเอง แต่รีเบคก้าเธอเป็นนักล่าที่แท้จริง ซาบีน่าคือผู้วางแผนที่แท้จริง เธอมีส่วนร่วมทั้งในเรื่องชู้สาว แผนการแบล็กเมล์ และการควบคุมทั้งเจสันและแดริล เธอมีความผิดไม่น้อยไปกว่าพวกเขา หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ การป้องกันตัวของซาบีน่าอ่อนแอเกินไป เธออ้างว่าเธอไม่เคยตั้งใจให้แคโรลต้องตาย และเธอเป็นเพียงเหยื่อของสถานการณ์ แต่นักสืบโอลิเวียเครนรู้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นแค่คำโกหก รีเบคก้าต่างหากที่เป็นผู้วางแผนตัวจริง เธอออกแบบทุกอย่างไว้อย่างแม่นยำ ไม่มีช่องโหว่ไม่มีโอกาสให้ล้มเหลว เธอใช้ความโลภและความต้องการของเจสันเป็นเครื่องมือของตัวเอง และเมื่อทุกอย่างเริ่มผิดพลาด เธอก็พยายามลบล้างร่องรอย บิดเบือนการสืบสวน ให้ความผิดตกอยู่ที่เขาแทน เมื่อการพิจารณาคดีดำเนินต่อไปความจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผย เจสันหมกมุ่นอยู่กับชีวิตใหม่ที่เขาวาดฝันกับรีเบคก้า เขายอมทิ้งภรรยาครอบครัวและศักดิ์ศรีของตัวเอง เพียงเพื่อสร้างอนาคตใหม่กับผู้หญิงที่เขาคิดว่ารัก แต่สุดท้ายรีเบคก้าก็ใช้เขาอย่างไร้ปราณีไม่ต่างจากที่เธอใช้แดริล มันไม่เคยเป็นเรื่องของความรักแต่มันเป็นเรื่องของอำนาจและการควบคุม เธอเป็นผู้วางแผนฆาตกรรม เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินและสถานะของเจสัน และเธอใช้เขาเป็นแค่เครื่องมือ เมื่อคำตัดสินถูกประกาศออกมามันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เจสันถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน ความฝันของเขาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง รีเบคก้าถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาสมรู้ร่วมคิดฆาตกรรมแบล็กเมล์และการบงการคนอื่น เธอได้รับโทษจำคุก ยี่สิบ ปี ส่วนแดริลแคทชายที่ลงมือก่อเหตุจริง เขาได้รับโทษ สิบห้า ปี แต่เพราะให้ความร่วมมือกับตำรวจโทษของเขาจึงถูกลดลง ถึงแม้กฎหมายจะให้ความยุติธรรม แต่ความสูญเสียของครอบครัวของแคโรลไม่มีวันชดเชยได้ ลูกๆของเธอยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจเรื่องทั้งหมด พวกเขาต้องเติบโตขึ้นโดยไม่มีแม่อยู่เคียงข้าง ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล พ่อแม่ของแคโรลสูญเสียลูกสาวที่พวกเขารักยิ่ง ผู้หญิงที่เคยเป็นแม่ที่อบอุ่น ภรรยาที่ซื่อสัตย์ ตอนนี้เหลือเพียงความทรงจำ แม้นักสืบโอลิเวียเครนจะพอใจกับคำตัดสินของศาล แต่เธอไม่ได้รู้สึกโล่งใจ ความเศร้าของคดีนี้ยังคงติดอยู่ในใจเธอ และเธออดไม่ได้ที่จะคิดว่า มันอาจจะถูกหยุดยั้งได้ตั้งแต่แรกใช่ไหม คดีฆาตกรรมของแคโรลแวนดอนเปิดเผยให้เห็นว่าความไว้ใจนั้นเปราะบางเพียงใด และมันถูกทำลายลงได้ง่ายแค่ไหน เมื่อคนคนหนึ่งถูกครอบงำด้วยความโลภ ชาวเมืองวิลโลสปริงจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ บาดแผลจากโศกนาฏกรรมนี้จะคงอยู่ตลอดไป เป็นเครื่องเตือนใจว่าการทรยศมันอันตรายเพียงใด เปลวไฟจบคดีแต่ไม่จบความเจ็บปวดเปลวไฟ